ไม่ค่อยทะเลาะจริงๆแล้วยังไม่เคยทะเลาะกันด้วย
อืม อืมแต่แค่แบบพอเวลาเหนื่อยอาจจะแบบว่าเออขออยู่นิ่งๆหรือแบบ
ครับ อืมอย่าเพิ่งทำอะไรนะขออยู่แป๊บหนึ่ง
เออ ขออยู่ในโซนของตัวเองก็เป็นเรื่องปกติ
อะไรอย่างเงี้ย ครบ1ปีแล้วครับวันที่2พฤศจิกับวันที่9พฤศจินี้ครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ชีวิตครอบครัวเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ราบรื่นดีนะก็ราบรื่นดีครับถ้ายังไม่มีน้องแค่นั้นเองครับ
ดีเพราะว่า <chuckles> เราช่วยกันมาตั้งแต่แรกค่ะคือตั้งแต่แต่งงานปุ๊บเราก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วก็ได้มีธุรกิจแบบที่ต้องช่วยเหลือกัน
อือฮึ ครับ
ยิ่งมาเราก็เจออุปสรรคมากมายนะคะแต่ว่าก็ค่อยๆคิดค่อยๆช่วยกันทำจนผ่านมาได้ค่ะ
อือฮึอือฮึ
พอย้ายมาอยู่ด้วยกันต้องปรับตัวเยอะไหมคะ
ของ
ก็จริงๆแล้วเอิร์ธว่าไม่ต้องปรับตัวกันเยอะเท่าไหร่นะเพราะว่าเราก็คบกันมาก่อนแต่งงานคบกันมา8ปีแล้ว8 ปี9ปีแล้วเราก็รู้นิสัยกันพอสมควรแค่ยังไม่ได้อยู่ในบ้านหลังเดียวกันอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม <chuckles> อืม
แต่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะ ครับ
ทะเลาะกันบ้างไหมคะ
ไม่ค่อยนะ
ไม่ค่อยทะเลาะจริงๆแล้วยังไม่เคยทะเลาะกันด้วย
อืม อืมแต่แค่แบบพอเวลาเหนื่อยอาจจะแบบว่าเออขออยู่นิ่งๆหรือแบบ
ครับ อืมอย่าเพิ่งทำอะไรนะขออยู่แป๊บหนึ่ง
เออ ขออยู่ในโซนของตัวเองก็เป็นเรื่องปกติค่ะเราเหนื่อยเราก็ต้องการที่จะแบบเออขอมีพื้นที่ของตัวเองอะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็มีเป็นสตูดิโอเพลงที่ทำร่วมกันในธุรกิจครอบครัวครับชื่อว่า
อืม
สตูดิโอ2-3ตัวครับผมก็ทำเพลงทำอะไรเงี้ยครับ
อืม
มีศิลปินในค่ายมีใครบ้าง
ตอนนี้ก็คือเพลงแรกที่เราออกไปครับก็เป็นศิลปินน้องใหม่ครับชื่ออาตั๊กสิริพรครับผม
<laughs> เรียกอานะน้องใหม่เรียกอา
อาน้องใหม่เรียกอาครับ
แม่ตั๊กแม่ตั๊ก
แต่เราก็อันนั้นคือเรา เชิญอาตั๊กเขามาร้องให้เราอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ไม่ได้ เรียกว่าอะไรดีไม่ได้เป็นอยู่ ในสังกัด
ไม่ได้เซ็นสัญญาหรืออะไรแค่แบบว่าเชิญชวนมาเพราะว่าเพลงแรกที่เราจะปล่อยลง
อืม มาร้องให้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
YouTube อะค่ะคือเป็นความตั้งใจของพ่อกิ๊กตั้งแต่เริ่มแรกว่า
อืม
เฮ้ยเพลงเนี้ยขอเป็นเพลงให้กำลังใจนะแล้วก็เพราะว่าเราก็เป็นหนึ่งในผู้ที่แบบได้รับผลกระทบ
อือฮึ
แล้วก็เห็นหลายๆคนในช่วงนี้คือทั้งโควิดทั้งเศรษฐกิจอะไรหลายๆอย่างทุกคนเครียดทุกคนต้องการกำลังใจเพลงแรกเราก็อยากจะให้กำลังใจแล้วก็
ครับ
อยากได้นักร้องที่เสียงที่มีพลังที่มี power ที่เหมือนกับกระจายเพลงนี้ไปให้ทุกคนได้รับทราบได้รับรู้อะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ไม่อยากจะแบบเอาเปามาเป็นนักร้องในค่ายบ้าง
<chuckles>
เออไม่นะเพราะว่าอย่างเปาเขาทำเบื้องหลังโอเคอยู่แล้วแล้วก็เปาก็เป็นศิลปิน
อืม
ในสังกัดของ Grammy Gold ซึ่ง ก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นอยู่แล้วครับก็ให้เขาทำตรงนั้นไปครับผมอันนี้ก็อยู่เบื้องหลังช่วยกันขัดเกลาเพลงช่วยกัน
อืม
เรียกว่าอะไรอะเหมือน
ให้โอกาสคนอื่นบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ก็ทุกคนก็โอเคครับผมก็ทุกคนก็ได้ร่ำลาบอกลาย่ากันไปแล้ว ก่อนที่คุณย่าจะสิ้นครับ ก็ตอนนี้ทุกคนก็โอเค
แล้วตอนนี้พ่อกิ๊กเป็นยังไงบ้างคะสภาพจิตใจ
ก็โอเคแล้วครับโอเคแล้วครับก็จริงๆแล้วเมื่อกี้เขาก็คือพวกเราทำใจกันไว้หมดแล้วเพราะเราก็ได้ร่ำลากันหมดแล้ว ก็ทุกคนก็โอเคครับผม
อยากให้เล่าถึงแบบความประทับใจของคุณย่าหน่อย
คุณย่าเหรอครับก็อย่างผมก็ได้ทันคุณย่าเนาะคุณย่าเขาก็เป็น ผู้หญิงที่แบบเข้มแข็งมากคือแบบว่าไม่ยอมแพ้ต่อสู้มาโดยตลอดอะไรเงี้ยครับช่วงที่ก่อนยังไม่เกิดก็มีช่วงที่แบบว่า เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเขาก็ล้มอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณย่าก็แบบเป็นคนที่แบบ ไปพวกเราเดี๋ยวพวกเราจะ fight กันอะไรอย่างเงี้ยครับผมประมาณนั้น
แล้วเปาล่ะคะเห็นโพสต์แบบอำลาอะไรด้วย
คือเปาก็ ได้เข้ามาได้เจอคุณย่าในช่วงที่เปาก็ได้เจอเอิร์ธด้วยเป็นครั้งแรกในรายการกลมกิ๊กอะค่ะก็หลังจากนั้นมาได้รู้จักเอิร์ธก็ได้ไปกราบคุณย่าแล้วก็ทำกิจกรรมคือเห็นความผูกพันของบ้านนี้อะค่ะครอบครัวกลมกิ๊กเนี่ยคือทุกคนดูแลคุณย่าดีมากรักกันกลมเกลียวแล้วก็
อือฮึ อืม
ล่าสุดก็คือทริปที่ไปญี่ปุ่นกัน
อือฮึ
คือทราบแล้วว่าคุณย่าก็เริ่มป่วยใช่ไหมคะแล้วก็เริ่มที่จะแบบ อายุเยอะแล้วก็เลยพาคุณย่าไปเที่ยวกันคือทำอะไรก็ได้ให้มีความสุขนะคะคือ
อือฮึ ใช่
ถึงแม้ว่าร่างกายอาจจะทรุดลงแต่ว่าจิตใจคุณย่าเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก
อืม
คือลูกหลานทุกคนแบบมาให้กำลังใจ
อือฮึ
แล้วก็ทำดีที่สุดแล้วเนี่ยค่ะเปาได้เห็นความรักแล้วก็ได้เห็นความแบบอดทนของคุณย่ามากๆคุณย่าสู้จนวินาทีสุดท้าย
ครับ
ถึงแม้ว่าวันสุดท้ายที่ท่านจะจากไปเงี้ย คุณหมอบอกว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงนะไม่เกินช่วงเที่ยงนี้แหละเดี๋ยวคุณย่าก็สิ้นใจ
อืม อืม
แต่คุณย่าสู้จน แบบ ดึกเลยอะค่ะ คือพวกเราก็อยากให้คุณย่าแบบว่าไม่เจ็บไม่ปวดไม่ต้องทรมานเนี่ยค่ะแต่คุณย่าก็สู้จนแบบว่าพวกเรา
อือฮึ
ขอลาคุณย่าแบบงั้นไปทำงานก่อนนะคะอะไรเงี้ยเดี๋ยวกลับมานะย่าคิดว่าคุณย่ายังไม่ไปในวันนั้นเนี่ยค่ะแต่ว่า
เดี๋ยวกลับมานะย่าอะไรเงี้ยครับ
คุณย่าก็รอให้พวกเราไปทำงานแล้วก็ท่านก็จากไปอย่างสงบด้วยตัวเอง
คือไม่อยากให้เราห่วง
ใช่ค่ะคิดว่านะคะ
ใช่ครับ